ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน เทนเทนกับเจ้าป่องปราบผีในคฤหาสน์ร้างณคฤหาสน์ร้างที่ตั้งอยู่บนเนินเขาของหมู่บ้านเล็กๆมีประวัติศาสตร์ยาวนานและน่าสนใจย้อนกลับไปในสมัยโบราณคฤหาสน์นี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของตระกูลขุนนางผู้มีอิทธิพลและร่ำรวยตระกูลนี้มีชื่อเสียงในด้านการค้าที่ประสบความสำเร็จและการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมคฤหาสน์ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามและละเอียดอ่อนมีสวนสวยงามและน้ำพุขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางสวนในเวลานั้นคฤหาสน์นี้เป็นศูนย์กลางขององค์การจัดงานเลี้ยงและการพบปะสังสรรค์ของชาวบ้านและผู้คนในวงการสังคมอย่างไรก็ตามตระกูลขุนนางนี้ต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงสงครามและวิกฤตเศรษฐกิจทำให้พวกเขาต้องย้ายออกจากคฤหาสน์แอร์และทิ้งมันไว้ให้รกร้างเวลาผ่านไปคฤหาสน์นี้กลายเป็นที่เล่าลือว่ามีผีสิงเนื่องจากมีหลายคนที่บอกว่าได้เห็นเงาลึกลับและได้ยินเสียงประหลาดในเวลากลางคืนตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาผีที่สิงอยู่ในคฤหาสน์คือวิญญาณของตระกูลขุนนางที่ไม่สามารถละทิ้งสถานที่แห่งนี้ได้เนื่องจากความผิดพลาดและความเสียใจที่เกิดขึ้นในอดีตพวกเขาจึงถูกสาปให้เฝ้าคฤหาสน์นี้ตลอดไป วับกลับไปในหมู่บ้านที่เทนเทนอาศัยอยู่มีอาจารย์ผู้หนึ่งชื่อว่าอาจารย์หมานผู้เป็นอาจารย์สอนวิชาปราบผีให้กับเทนเทนอาจารย์หมานมีความรู้และความสามารถในหลากหลายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปราบผีและการป้องกันตัวจากสิ่งลี้ลับวิชาที่อาจารย์หมานสอนให้กับเทนเทนมีดังนี้วิชาคาถาป้องกันสอนการใช้คาถาและเครื่องรางต่างๆเพื่อป้องกันตนเองจากผีและวิญญาณร้ายรวมถึงวิธีสร้างเขตป้องกันที่สามารถกันผีไม่ให้เข้ามาใกล้วิชาอาคมสอนการใช้มนต์และอาคมเพื่อปราบผีและวิญญาณร้ายเช่นคาถาสะกดผีคาถาปลดปล่อยวิญญาณและคาถาเรียกวิญญาณวิชาสมุนไพรสอนการใช้สมุนไพรในการสร้างเครื่องรางและยาป้องกันผีเช่นการทำยาสมุนไพรที่ช่วยในการสร้างเกราะป้องกันและการใช้สมุนไพรในการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณวิชาพิธีกรรมสอนวิธีการทำพิธีกรรมที่ใช้ในการปราบผีและปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกสาปเช่นพิธีบูชาเทพเจ้าพิธีสวดมนต์และพิธีทำบุญให้กับวิญญาณวิชาการสื่อสารกับวิญญาณสอนวิธีการสื่อสารกับวิญญาณเพื่อเรียนรู้ความต้องการและเหตุผลที่ทำให้วิญญาณเหล่านั้นยังคงอยู่และวิธีการเจรจาเพื่อช่วยปลดปล่อยพวกเขาวิชาการต่อสู้กับผีสอนเทคนิคการต่อสู้และป้องกันตัวจากผีและวิญญาณร้ายรวมถึงการใช้เครื่องมือและอาวุธพิเศษที่มีพลังในการปราบผี และแล้วก็มาถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันที่ผีทั้งหลายได้ออกมารังควานชาวบ้านเทนเทนและเจ้าป่องพบว่าหมู่บ้านเต็มไปด้วยความกลัวและความวุ่นวายผีปรากฏตัวในยามค่ำคืนและสร้างความโกลาหลให้กับชาวบ้าน โดยเฉพาะเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะที่น่ากลัว ดังนั้นเทนเทนจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับผีเพื่อปกป้องหมู่บ้านของเขาการเผชิญหน้ากับผีเมื่อเทนเทนและเจ้าป่องเข้าไปในคฤหาสน์ พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่ากลัว พวกเขาเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่และพบกับผีทั้งสามที่เป็นหัวหน้าใหญ่ ในการออกมารังควานชาวบ้านเทนเทน เจ้ามาทำร้ายชาวบ้านทำไม พวกเขาไม่เคยทำอะไรให้เจ้า ผีหนึ่งในสามตอบกลับด้วยเสียงที่เยือกเย็น ผี พวกเราถูกสาปให้ไม่มีที่ไปจึงต้องรังควานคนอื่นเพื่อหาอิสระแต่ไม่มีใครเคยฟังเราเลย เทนเทน ถ้าเจ้าไม่ต้องการทำร้ายใครจริงๆเราจะหาวิธีช่วยเจ้าเองแต่เจ้าต้องหยุดรังควานชาวบ้านก่อน การต่อสู้กับผีแม้ว่าผีจะยอมรับข้อเสนอของเทนเทน แต่พวกมันยังคงไม่ไว้ใจและโจมตีเพื่อทดสอบความกล้าหาญของเขาคาถาป้องกัน เทนเทนเริ่มต้นด้วยการร่ายคาถาป้องกันที่อาจารย์หมานสอนเพื่อสร้างเกราะคุ้มครองตัวเขา และเจ้าป่องจากพลังของผีเทนเทน โอมปราบผีรักกัมนาอาวชา อาคมสะกดผี เมื่อผีโจมตีมาอีกครั้งเทนเทนใช้อาคมสะกดผีเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพวกมันชั่วคราวเทนเทน นโมพุทธายะภัทตรณสะ การใช้สมุนไพร เทนเทนใช้สมุนไพรที่เตรียมมาโปรยไปรอบๆห้องทำให้พลังของผีอ่อนแอลงพิธีปลดปล่อย สุดท้ายเทนเทนเริ่มทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณตามที่ผีบอกเขาจุดธูปและเทียนพร้อมกับสวดมนต์เทนเทน ข้าอัญเชิญทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกสาปนี้ การจบการต่อสู้เมื่อพิธีเสร็จสิ้นพลังลึกลับแผ่ซ่านไปทั่วห้องผีทั้งสามค่อยๆกลายเป็นวิญญาณที่สว่างไสวและขอบคุณเทนเทนกับเจ้าป่องสำหรับความช่วยเหลือผี ขอบคุณเทนเทนและเจ้าป่องพวกเราได้เป็นอิสระแล้วเราจะไม่รังควานใครอีกต่อไป หลังจากนั้นคฤหาสน์ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ไม่มีผีรังควานชาวบ้านอีกต่อไปเทนเทนและเจ้าป่องกลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจและได้รับการยกย่องจากชาวบ้านสำหรับความกล้าหาญและความสามารถในการปราบผี นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเจ้าค่ะแล้วมารอชมเรื่องถัดไปกันอีกนะ อยากฟังเรื่องเทนเทนเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้เลยเจ้าค่ะ